สวัสดีครับปลื้มครับ
สวัสดีครับผม
เอาล่ะวันนี้มาในฐานะแชมป์หนึ่งสมัย เออคราวที่แล้วยังมาในฐานะผู้ท้าชิงอยู่เลยความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับผมแต่ จะมีความกดดันนิดหน่อยครับผม
เออกดดันไหมนี่เมื่อกี้คนข้างหน้านี้ก็ได้รับคำชมคนก่อนหน้าก็จะมีความคำชมกันหมดเลย
ก็ฟังเพื่อนๆร้องมานะสามคนก็ร้องดีกันทุกคนเลยครับก็มีความกดดันขึ้นมานิดนึงครับผมก็ สิ่งที่ยากกว่าการเป็นแชมป์ก็คือการรักษาแชมป์ครับ
อ่าถูกต้องเลยเตรียมเพลงอะไรมา
วันนี้เตรียมเพลงน้ำตาอีสานครับผม
ปลื้มพงษ์รวิทย์จะพิสูจน์ความเป็นลูกทุ่งไอดอลกับบทเพลงน้ำตาอีสานเชิญรับฟังครับ
ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้งแรงไม่มี ฝืนมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวนบันดาลให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำอุรา ไรปอแห้งตายโอนายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน
จบลงไปแล้วครับกับเพลงน้ำตาอีสานจากแชมป์หนึ่งสมัยของเราน้องปลื้มพงษ์รวิทย์ พอใจกับการร้องครั้งนี้ไหมครับ
วันนี้พอใจมากๆเลยครับในรอบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่เก่งแล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ได้ร้องวันนี้ครับ
โอ้โหนี่ ความรู้สึกแบบนี้ต้องมาถามคณะกรรมการดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างคุณฝนครับ
มีน้ำตาปริ่มๆเหมือนกันนะคะ น้อยครั้งที่พี่ฝนจะเป็น เพราะว่า ยังไม่มีใครร้องให้เรา ได้รู้สึกนี่คือสิ่งที่ พี่ฝนต้องการแล้วปลื้มก็มอบให้ พี่ฝนชอบมากไอ้ตรงที่บอกว่าขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือทีไม่มีแล้วข้าวจะกิน คือมันเห็นภาพมันเห็นทุกอย่าง แล้วเวลาปลื้มร้องเนี่ยปลื้มก็ไม่ได้แบบยิ้มแบบสดใส คือเขาอยู่ในโหมดการแสดงเลย เขาแสดงทั้งตัวแสดงทั้งเสียง นี่แหละ นี่แหละคือการร้องที่แท้จริงปลื้มจำไว้นะการร้องเพลงก็คือสื่อสารแบบนี้แหละ เทคนิคไม่ได้นำเลยค่ะแต่ความรู้สึกล้วนๆเลยที่นำ วันนี้ ประทับใจมากๆค่ะ
มาที่ป๋าเอกครับ
ไม่เหมือนสายันเลย แล้วก็ไม่เหมือนใครในโลกนี้ที่เคยฟังเพลงนี้มา เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของหนูเอง เก็บเอาไว้นะลูก เก็บความสามารถนี้ไว้ อย่าทะนง เก็บคำชมของกรรมการไว้ ชื่นชมแล้วยิ้มอยู่ในใจแต่อย่าเอามาแสดงออกว่าเก่ง อยากเห็นปลื้ม เป็นผู้สืบทอด คำว่าเพลงไทยลูกทุ่ง ได้ดีแทนรุ่นพวกเราต่อไปในวันข้างหน้า หนู ตัดสูทไว้รอดังได้เลย